สวัสดีครับ วันนี้เอาใจสายหวานหน่อยนะครับ หลังจากที่ลุยเข้าป่าเข้าดงเข้าสวน หลายวันนะครับ รู้สึกเหนื่อยนะครับ วันนี้ขอเป็น สายหวานนิดนึงนะครับ วันวาเลนไทน์ เช่นเดิมนะครับสำหรับ Durianทุเรียนนะครับ ช่อง YouTube ของเราจะมาหามุมมองอีกหลายมุมมองให้กับชาวสวนทุเรียนได้ดูนะครับ วันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการแปรรูปนะครับ การสร้างแบรนด์เพื่อจะออก ไปสู่ ชาวโลกให้รู้จักทุเรียนไทยนะครับ นอกจากที่เราจะต้องทำ ทุเรียนเพื่อส่งออกไปประเทศจีนแล้วนะครับ เมื่อไหร่ถ้าจีนไม่รับซื้อเราจะทำยังไงนะครับ นี่คือเป็นโจทย์ที่อยู่ในใจของเราทุกคนนะครับสำหรับชาวสวนทุเรียนทุกคน พี่น้องทุกคนนะครับ อย่าให้ทุเรียนไปเป็นเหมือน มะม่วง ไม่ไม่ให้เป็นเหมือนลำไยนะครับ ไม่ให้เป็นเหมือนผลไม้อื่นๆนะครับ พี่น้อง เราสามารถที่จะยืนยงอยู่การปลูกทุเรียนได้ตลอดไปนะครับ ถ้าเรารู้จัก ช่วยกันนะครับ สร้างแบรนด์นะครับ แปรรูปผลิตภัณฑ์ ทุเรียนให้มันเป็น อาหารที่เลิศรสอีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่าดีใจไปนะครับว่าประเทศจีน รับซื้อไม่อั้นพร้อมของไม่พอที่จะป้อน ตอนนี้เราขาย ได้ไม่ทั้งหมดในมณฑลนะครับ ต้องเผื่อความเสี่ยงไว้บ้างนะครับ เราต้องเลียนแบบเกาหลีใต้นะครับ เกาหลีใต้เป็นประเทศที่เล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่มาก เป็นประเทศที่บางช่วงอากาศหนาวเย็นนะครับ แต่ว่าศักยภาพในการรวมตัวของ เกษตรกรที่เกาหลีใต้เขามีบทบาทสำคัญนะครับ แม้แต่รัฐบาลแค่จะปล่อยให้นำเข้าเนื้อวัวโคขุนจาก อเมริกานะครับ ชาวเกาหลีใต้รวมตัวกันเพื่อที่จะ ประท้วงให้ถึงจุด สูงสุดนะครับ เพื่อที่จะป้องกันอาชีพของตัวเอง ไม่งั้น ทุกคนก็จะมีผลกระทบ ต่อ รายได้และก็อาชีพที่ได้ทำอยู่นะครับ สำหรับบ้านเราส่วนใหญ่ก็จะเอาตัวรอดนะครับ ตัวใครตัวมันนะครับ ใครได้ก่อนก็ รอดก่อน ส่วนใครได้ทีหลังหรือยังไม่ได้ก็รอเสี่ยงดวงเอา ทุเรียน เป็นผลไม้ที่ น่าลงทุนนะครับ น่าทำแล้วก็สามารถที่จะ ยืนยงต่อไปได้อีกนานนะครับ ถ้าเรารู้จักที่จะช่วยกันนะครับ วันนี้ผมมี รายงานจะมาเสนอนิดนึงนะครับ เอ่อมีเห็นน้องๆเขาทำ แปรรูปผลิตภัณฑ์จากทุเรียนนะครับ ชื่อ Durian ดิซึมนะครับ ตอนนี้ก็ไปเปิดที่ เอ่อสามย่านนะครับ แถวจุฬาตึก ตึกสามย่านทาวเวอร์นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์จาก ทุเรียนนะครับ แปรรูปมาเป็น อาหารต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น โทสต์นะครับ พิซซ่านะครับ บิงซู เอ่อยำเอยหลายร้อยเมนูนะครับ ซึ่งอาหารในกลุ่มนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมองดูจะเป็นกลุ่มยุโรปทานได้นะครับ เป็นเป็นกลุ่ม อาหารที่ ก็เรียกว่าเป็น เป็นอาหารที่ยุโรปสามารถฝรั่งสามารถที่จะทานได้นะครับ ตลาดอีกหลายตลาดที่เราจะเจาะได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีใต้ ยุโรปออสเตรียออสเตรเลียนะครับ อเมริกานะครับ เป็นตลาดที่กว้างมหาศาลนะครับ ถ้าเรา เจาะตลาด ก่อน ประเทศอื่นนะครับ เราก็จะ สามารถที่จะ ขายทุเรียนออกไปตาม ทั่วโลกได้ แล้วก็มีราคานะครับ ทำให้ ทุกคนในประเทศมีส่งผลกระทบหมดนะครับ เพราะเรามี รายได้เข้ามา เกษตรกรที่เริ่มปลูกใหม่นะครับ ตอนนี้ ต้นพันธุ์ที่ผลิตปีหนึ่งไม่รู้กี่ เอ่อกี่ล้าน เราไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดปัญหาหรือไม่นะครับ แต่ว่าถ้าเราช่วยกันคนละไม้คนละมือนะฮะคนละความคิดนะครับ ที่จะ ดันทุเรียนให้มาเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็ส่งขาย ฝากทุกคนช่วยกัน ติดตามช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะกระจาย ช่องทุ Durianทุเรียนนะครับ ขอเป็น สื่อในการที่จะ เผยแพร่ความรู้ทุกมุมมองนะครับ ให้กับชาวสวนทุเรียนนะครับ ได้รับรู้นอกจากเทคนิค วิธีการ ปลูก เรื่องโรคเรื่องปุ๋ยเรื่องยา เรื่องการจัดการทุกอย่างนะครับ ทุเรียนทุเรียนก็จะ นำเสนอเรื่องการแปรรูปผลิตภัณฑ์ จากทุเรียนเนี่ยนะครับ ให้กับ ทุกคนนะครับได้ เห็นได้รู้ว่าเราสามารถที่จะแปลสภาพเป็นอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ ฝากโปรดกดติดตามกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ